สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้เรามาชมไม้แดดแบบ 100% ครับโกสนที่เป็นไม้แดดแบบ 100% สวยงามแบบนี้ครับข้างหน้านี้ก็คือโกสนครับนะสามารถออกแดดได้แบบ 100% ครับผมนะใครที่สนใจไม้แดดวันนี้ไม่ควรพลาดครับโกสนไม้แดดเนี่ยคุณจะปลูกยังไงก็ได้ครับไปวางกลางแดดครับยิ่งโดนแดดยิ่งสวยครับผมนะยิ่งกัดสีครับเหมือนต้นนี้ฮะ นี่ครับสวยไหมครับนะกัดสีสวยงามต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าสัวครับเจ้าสัวฮะยิ่งโดนแดดสีเขายิ่งเป็นสีชมพูสวยครับนะใบยาวโค้งงอแบบนี้ครับแล้วของเราไม่ต้องห่วงครับผมนะลำต้นใหญ่ขนาดนี้ครับความสวยความงามนั้น สวยงามเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับไม้แดดครับไว้ยังไงก็สวยครับยิ่งโดนแดดสียิ่งสวยครับผมนะและนี่ฮะดูเหลืองใบส้มครับ เหลืองใบส้มครับผมนะสวยๆแบบนี้ฮะนี่ครับ เหลืองใบส้มครับแล้วรากของเรานะพี่น้องดูรากครับ นะฮะต้นสวยๆแบบนี้ครับเหลืองใบส้มครับนะไม้ของเรานี่แข็งแรงนะครับแล้วก็ลำต้นใหญ่เลยทีเดียวแล้วสูงพี่น้องดูครับ นี่ฮะเกินฟุตแน่นอนครับนี่คือเหลืองใบส้มตามด้วยนี่ครับจิตรดาครับจิตรดานะฮะยิ่งโดนแดดยิ่งเป็นสีเหลืองพี่น้องเอ้ยดูครับนะสวยงามแบบนี้แล้วรากออกมาแบบนี้ครับนี่คือความงามของต้นโกสนนะครับผมนะที่เป็นไม้ทนแดดครับนี่ฮะ สวยไหมครับผมต้นนี้ นะ ความสวยความงามนะฮะนี่เขาเรียกว่าช้างข้าวโบสถ์ครับช้างข้าวโบสถ์ครับผมนะสวยงามซะขนาดนี้ครับแล้วตามด้วยนี่ฮะ เกลียวแดงครับนะทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าเขายิ่งกัดสียิ่งแดงครับโอ้โหแดงนี่แดงสดใสแดงแบบจัดจ้ามากครับเกลียวแดงครับแล้วนี่ฮะรากของเราแต่ละต้นนั้นไม่เป็นรองครับผมนะสวยงามแบบนี้ครับเขาเรียกเกลียวแดงครับผม นะแล้วต้นนี้ นะฮะ สาวเชียงใหม่ครับ สาวเชียงใหม่ครับนะฮะดูแตกยอดสวยไหมพี่น้องนะสาวเชียงใหม่ของเรานี่3ถุงร้อยนะฮะ3ถุงร้อยเท่านั้นครับผมนะใครที่สนใจก็จดชื่อมาครับผมนะว่าจะเอาอะไรครับ3ถุงร้อยครับผมนะค่าขนส่งนั้น3ถุงแรก60 บาทและถ้าถุงต่อไปก็คือบวก10บวก10บวก10ครับผมสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยฮะแล้วต้นนี้ครับสีเหลืองแล้วสูงมากฮะนะฮะดูความสูงก็ดีครับนะต้นนี้ประมาณ50 เซนได้นะครับผมนะต้นนี้เขาเรียกกวางทองครับใบสีเหลืองนะกวางทองครับผมนะสวยงามนะครับใครที่สนใจไม้สวยๆแบบนี้ครับก็โทรมาที่ 063-697-4664 ครับแล้วนี่ฮะนะพระเอกตลอดกาลครับต้นนี้ฮะสายรุ้งสยามครับเอ้ยโทษฮะ <laughs> เกลียวสายรุ้งครับผมนะเกลียวสายรุ้งครับนะเป็นเกลียวขึ้นมาฮะมีทั้งหมด7สีครับพี่น้องเกลียวสายรุ้งครับนี่ฮะสวยๆกันเลยทีเดียวครับนะแล้วนี่ฮะ นะต้นนี้ แดงเพิ่มพูนครับนะเป็นสีแดงกันเลยทีเดียวครับแดงเพิ่มพูนนะใบจะยาวเรียวแบบนี้ครับแล้วยิ่งกัดสียิ่งแดงครับผมนะเขาถึงได้ชื่อว่าแดงเพิ่มพูนครับผมต้นนี้ครับ แล้วต้นต่อไปฮะต้นนี้ครับผมนะอะไรแล้วนะ
เหลืองสเปน
<laughs> เดี๋ยว เหลืองสเปนครับผมต้นนี้ฮะนะใบยาวสีเหลืองเป็นลายจุดแบบนี้ครับเหลืองสเปนแล้วดูลำต้นครับของเรานะฮะเป็นแบบนี้หมดฮะลำต้นยาวลำต้นใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วเนี่ยฮะเป็นลายจุดแบบนี้เหลืองสเปนครับ นะสวยๆงามๆแบบนี้ครับแล้ววิธีการให้น้ำนะครับผมนะให้น้ำตามปกติทั่วไปเลยครับแต่มีเรื่องหนึ่งฮะที่ว่าต้องดูแลครับก็คือเรื่องเพลี้ยนะครับผมนะเพราะโกสนกับเพลี้ยเนี่ยเราต้องดูแลดีๆนะครับบางคนบอกอ๋อแล้วซื้อยาฆ่าเพลี้ยที่ไหนนายหัวครับนะเอาแนะนำเลยครับผมนะสำหรับคนที่อินทรีย์ก็เล่นอินทรีย์ไปนะครับใบสะดงสะเดาหรือยาเส้นอะไรก็ว่าไปนะแต่ถ้าหากว่าหาอะไรไม่ได้จริงๆครับใบก้อนเลยครับนะฉีดไปที่เพลี้ยเลยครับไม่มีผลกับต้นไม้นะครับผมนะแค่นั้นเขาก็ไปแล้วง่ายไหมพี่น้องครับนะการกำจัดเพลี้ยนะครับผมนะแล้วความสวยความงามข้างหน้านะครับผมนะใครที่สนใจก็เหมือนที่บอกครับเบอร์ 0636974664 ครับนะ นี่ฮะสวยครับผมนะจิตรดาครับผมนะ3ต้นร้อยครับ
สามต้นร้อยคละกันได้ใช่ไหม
3ต้นนี่ฮะวสันตาวีครับผมอันนี้2ต้นร้อยนะปกติเขาขายกัน200กว่าบาทฮะวสันตาวีต่อ1ต้นนะครับผมนะเพราะเป็นไม้ที่สวยมากครับแต่นายหัวครับผมนะให้พ่อแม่พี่น้องของนายหัวเนี่ยในราคา2ต้นร้อยดูฮะนะความสวยความงามเนี่ยไม่เป็นรองใครเลยทีเดียวสำหรับวสันตาวีครับผม นี่ฮะแล้วนี่ฮะ เจ้าสัวนี่ดูสีเขาสิครับนะสีสันสวยเสื้อขนาดนี้ครับเจ้าสัวครับผมนะฮะนี่นะใครที่สนใจแบบไหนครับก็ โทรมาได้เลยตามที่เบอร์โทรที่นายหัวบอกครับเพราะไม้แดดนะฮะเลี้ยงยังไงก็ง่ายครับผมนะเลี้ยงหน้าฝนก็ยังเลี้ยงได้ครับนะเพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ทนนะฮะทนทั้งแล้งทนทั้งฝนครับผมนี่ฮะสวยงามขนาดนี้เลยทีเดียวกับโกสนทนแดดครับวันนี้นายหัวมหาชัยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมใครที่ยังไม่กดติดตามนายหัวก็กดติดตามครับวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ